4เกลอเรื่องเงินทอง
4เกลอดีเบต ปี 2568 ตลาดหุ้นเวียดนาม ยังน่าลงทุนไหม ในปี 2568 ตลาดหุ้นเวียดนามยังคงเป็นที่สนใจของนักลงทุน โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากการเติบโตทางเศรษฐกิจและการปฏิรูปตลาดทุน อย่างไรก็ตาม ยังมีความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกที่ควรพิจารณา ประเด็นดีเบต ปี 2568 ตลาดหุ้นเวียดนามน่าลงทุนไหม มาฟัง 4เกลอถกเถียงกัน
ตลาดหุ้นเวียดนามมีศักยภาพในการเติบโตระยะยาว โดยเฉพาะหากได้รับการยกระดับเป็นตลาดเกิดใหม่ 1. การยกระดับตลาด คาดว่า FTSE จะยกระดับตลาดหุ้นเวียดนามเป็นตลาดเกิดใหม่ในเดือนกันยายน 2568 ซึ่งอาจดึงดูดเงินทุนต่างชาติประมาณ 5-6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ 2. การเติบโตของกำไรบริษัท คาดว่า EPS ของบริษัทจดทะเบียนจะเติบโตเฉลี่ย 16.7% ในปี 2568 3. การปฏิรูปโครงสร้างพื้นฐาน การเปิดตัวระบบซื้อขายใหม่ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความโปร่งใสของตลาด
แม้ตลาดจะมีแนวโน้มดี แต่ความผันผวนจากปัจจัยภายนอกยังคงเป็นความเสี่ยงที่ต้องระวัง 1. แรงขายจากนักลงทุนต่างชาติ ในปี 2567 นักลงทุนต่างชาติขายสุทธิในตลาดเวียดนามประมาณ 3.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ 2. ความเสี่ยงจากนโยบายการค้าสหรัฐ การขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐ ภายใต้การบริหารของทรัมป์อาจส่งผลกระทบต่อการส่งออกของเวียดนาม 3. ความผันผวนของค่าเงิน ค่าเงินดองอ่อนค่าประมาณ 4% ในปีที่ผ่านมา ซึ่งอาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ
ตลาดหุ้นเวียดนามยังคงน่าสนใจสำหรับการลงทุนระยะยาว โดยเฉพาะในกลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ 1. การเติบโตของ GDP รัฐบาลเวียดนามตั้งเป้า GDP เติบโตอย่างน้อย 8% ในปี 2568 2. การลงทุนภาครัฐ การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและภาคการผลิตจะช่วยสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจและตลาดหุ้น 3. การเติบโตของภาคธนาคาร คาดว่ากำไรของภาคธนาคารจะเติบโต 17.7% ในปี 2568
ควรระมัดระวังการลงทุนในตลาดเวียดนาม เนื่องจากยังมีความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกและความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ 1. ความเสี่ยงจากสงครามการค้า การตอบโต้ทางการค้าระหว่างสหรัฐและจีนอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเวียดนามที่พึ่งพาการส่งออก 2. ความไม่แน่นอนทางการเมือง การปฏิรูปโครงสร้างรัฐบาลและการลดจำนวนหน่วยงานอาจสร้างความไม่แน่นอนในระยะสั้น 3. ความผันผวนของตลาด ตลาดหุ้นเวียดนามยังคงมีความผันผวนสูง โดยเฉพาะจากปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้
สรุปดีเบต ตลาดหุ้นเวียดนามในปี 2568 มีแนวโน้มที่ดีจากการเติบโตทางเศรษฐกิจ การปฏิรูปตลาดทุน และการยกระดับเป็นตลาดเกิดใหม่ อย่างไรก็ตาม นักลงทุนควรระมัดระวังความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอก เช่น นโยบายการค้าของสหรัฐ และความผันผวนของค่าเงิน การลงทุนควรพิจารณาอย่างรอบคอบและกระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสม